ไม่มีความสำเร็จใด ที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม และทุกความพยายาม จะได้รางวัลคือความสำเร็จครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมกับ รายวิชาพละศึกษานะครับผมในภาคเรียนที่ 2 ครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 1 นะครับผม เรื่องที่ครูจะสอนวันนี้ครับผมเกี่ยวกับอะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับผมนั่นก็คือการเล่นกีฬาเพื่อสร้างเสริมสุขภาพครับผม เพื่อสร้างเสริมสุขภาพ นะเรื่องราวที่ครูจะสอนวันนี้ครับนะเกี่ยวกับอะไรนั้นไปชมกันเลย หัวข้อที่ครูจะมาสอนพวกเราวันนี้คือนั่นก็คือเรื่องของกรีฑาครับนะถ้าพูดถึงกรีฑาครับแน่นอนครับนะเด็กๆจะคุ้นหูเป็นอย่างดีนะครับและที่เด็กๆจะเห็นบ่อยๆนั่นคือการวิ่งนั่นเองครับนะกรีฑาการวิ่งนั่นเองนะ การวิ่งซึ่งจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นการวิ่งระยะสั้นระยะกลางระยะและยาวนอกจากการวิ่งแล้วนะครับยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับผมที่เกี่ยวกับกรีฑานะครับนะเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ นะ กรีฑานะครับผมเขาบอกว่าหมายถึงกีฬาประเภทหนึ่งครับนะซึ่งจะประกอบไปด้วยการวิ่งนะครับการกระโดดการทุ่มการพุ่งและก็การขว้างครับนะ แค่นั้นยังไม่พอครับเขาแบ่งประเภทกรีฑาออก เป็นย่อยๆอีก6ประเภทด้วยกันนะครับผม นั่นก็คือกรีฑาประเภทลู่กรีฑาประเภทลานกรีฑาประเภทถนนกรีฑาประเภทเดินกรีฑาประเภทวิ่งข้ามทุ่งและกรีฑาประเภทรวมครับ พอคุณครูพูดแบบนี้เด็กๆก็จะไม่เข้าใจครูครับประเภทลู่ประเภทลานประเภทอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เห็นเข้าใจเลยครับ แน่นอนครับถ้าคุณครูไม่อธิบายให้หนูฟังหนูก็จะไม่เข้าใจนะครับผมเพราะฉะนั้นให้เด็กๆไปทำความเข้าใจกันทีละข้อเลยครับไปดูหัวข้อที่1กันเลยครับไป กรีฑาประเภทลู่ครับผม ลู่หน้าที่นี้คือลู่วิ่งนั่นเองครับหรือช่องวิ่งนั่นเองนะ เวลาถ้าเด็กๆดูการแข่งขันกีฬาเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเขาจะมีลูกวิ่งให้หรือช่องวิ่งให้นะครับ จึงเป็นที่มาของประเภทลู่นะครับลู่วิ่งนั่นเองนะครับ การแข่งขันในไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยล้วนแล้วจะมีลูกวิ่งทั้งสิ้นครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับถ้านักกีฬาวิ่งออกนอกลู่นั่นหมายความว่าเด็กนักกีฬาท่านนั้นเนี่ยทำผิดกติกาเขาจะถูกปรับแพ้ทันทีครับนะไปดูอีกครับ กรีฑาประเภทลู่หมายถึงครับกรีฑาที่ต้องแข่งขันบนลู่วิ่งนะครับ ตัดสินผลด้วยความเร็วนะครับและเวลานะความเร็วคืออะไรครับใครที่วิ่งได้เร็วกว่า ทำเวลาได้น้อยกว่า หมายถึงจะเป็นผู้ชนะครับนะ แค่นั้นยังไม่พอครับการกรีฑาประเภทลู่เนี่ยครับยังแบ่งออกเป็นอะไรครับวิ่งระยะสั้นวิ่งระยะกลางวิ่งระยะยาวและรวมไปถึงการวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางด้วย ครูครับครูขาวิ่งระยะสั้นต้องประมาณเท่าไหร่คะ กลางเท่าไหร่คะเอาอะไรมาวัดนะครับนี่คือคำถามที่เด็กจะต้องถามครูนะครับ รวมไปถึงการวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางว่าข้ามอะไรล่ะครู อาจจะเป็นข้ามสะพานหรอหรือข้ามอะไรครับหนูไม่เห็นเข้าใจเลยนะครับ อ่ะเราไปทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ เอาอันดับแรกก่อนครับนะ วิ่งระยะสั้นก่อนนะครับ จากภาพที่เด็กๆเห็นตรงจุดนี้เนี่ยครับผมนะ ถ้าใครที่ได้ดูหรือติดตามนะครับหรือชอบดูเรื่องของกีฬาเนี่ยนะครับ นะจะเห็นได้ว่าภาพนี้เนี่ยเป็นการวิ่งระดับโลกนะครับเป็นการแข่งขันโอลิมปิกชิงเหรียญทอง100 เมตรชายนะครับ นะ ผู้ที่ชนะคือเจ้านี่นะครับนะนักวิ่งจากจาเมกาชื่อว่าโยเซนโบกเนี่ยครับซึ่งจะมีความเร็วในการวิ่งนะครับใน100 เมตรเนี่ยเขาใช้เวลาไม่ถึง10 วินาทีนะครับผม อ่ะไปดูครับ นะ ดูความหมายก่อนครับนะเมื่อกี้บางคนถามครูว่าครู การวิ่งระยะสั้นสั้นประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ไงครับคำตอบนะวิ่งระยะสั้นหมายถึงครับวิ่งระยะทางครับไม่เกิน400 เมตรนะครับ วิ่งระยะทางไม่เกิน400 เมตร เด็กจริงๆแล้วการวิ่งเนี่ยถ้าเป็นเด็กน้อยเนี่ยเขาวิ่งตั้งแต่50 เมตรเลยครับเด็กๆครับ นะวิ่งตั้งแต่50 เมตรเลยนะครับนะแต่ถ้าจะวิ่งมาตรฐานจริงๆหรือแข่งขันกันตามสากลเนี่ยนะจะเริ่มตั้งแต่วิ่ง100 เมตรชาย นะ100 เมตรชาย นะการวิ่ง100 เมตรเนี่ยเป็นการวิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด และสนุกที่สุด นะตื่นเต้นที่สุดและสนุกที่สุดเพราะเป็นการวิ่งที่ไม่ต้องหายใจครับ นะไม่ต้องหายใจเลยนะใน100 เมตรใช้เวลาไม่ถึง10 วินาที เพราะฉะนั้นการวิ่งชนิดนี้ต้องใช้สมาธิต้องใช้ความเร็วนะครับ นะ การวิ่งระยะสั้นครับซึ่งจะประกอบไปด้วยครับวิ่ง100 เมตรชาย100 เมตรหญิงนะครับ200 เมตรชาย200 เมตรหญิงนะครับ400 เมตรชายและ400 เมตรหญิงครับนะเพราะฉะนั้นครับการวิ่งระยะสั้นสรุปก็คือ วิ่งระยะทางไม่เกิน400 เมตรนั่นเองนะครับ นะ ถ้าคุณครูออกข้อสอบการวิ่ง100 เมตรชายเป็นการวิ่งระยะทางใดนะครับกอไก่ระยะสั้นขอไข่ระยะกลางคอควายระยะยาวงองูวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยหนูก็ต้องตอบครูได้นะครับนะ หรือวิ่ง200 เมตรหญิงอย่างเงี้ย หนูก็ต้องคิดเอ้ยถ้าวิ่ง200มันไม่เกิน400แสดงว่าเป็นการวิ่งระยะสั้นใช่แล้วหนูต้องตอบครูได้ หรือคุณครูบอกวิ่ง400 เมตรชาย400 เมตรยังไม่เกิน400นี่แสดงว่ายังอยู่ในข่ายของการวิ่งระยะสั้น โอเคไหมครับนะอันนี้คืออธิบายคร่าวๆก็แล้วกันนะครับนะ ไปดูต่อไปเลย ในรูปภาพนี้นะครับอ้าวเดี๋ยวขออธิบายตรงนี้เมื่อกี้ย้อนหลังนะขอโทษนะ ขออธิบายตรงนี้เมื่อกี้หลายๆคนบอกไม่เข้าใจว่าลู่คืออะไรลู่คือตรงนี้ครับลู่วิ่งหรือช่องวิ่งเห็นไหมครับเนี่ยที่คุณเขาพื้นจะสีออกสีแดงๆตรงนี้นะครับและจะมีเส้นขีดไว้นะครับนะขีดไว้เพราะฉะนั้นนักกีฬาแต่ละคนจะอยู่ในช่องตัวเองเห็นไหมครับทุกคนอยู่ในช่องตัวเองหมดเลยนะ พอจุดเริ่มต้นก็อยู่จุดข้างหลังนี้ครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเสียงนกหวีดปี๊ดเนี่ยทุกคนจะต้องวิ่งในลู่วิ่งหรือช่องวิ่งของตัวเองเท่านั้นนะเมื่อไหร่ถ้าวิ่งไปวิ่งช่องคนอื่นเนี่ย กรรมการจะปรับแพ้ทันทีนะทุกคนจะต้องวิ่งในลู่วิ่งหรือช่องวิ่งของตัวเองเท่านั้นนะครับนี่คือที่มาของกรีฑาประเภทลู่นั่นเอง โอเคนะ ภาพต่อมาครับนะภาพนี้ก็ยังเป็นการวิ่งประเภทลู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าครูทำไมภาพนี้มันสเปซสปาไม่เห็นเป็นระเบียบเลยเมื่อกี้ยังมีวิ่งช่องของใครของมันแต่ทำไมรอบนี้มันไปมั่วอย่างนี้ล่ะ ครูอธิบายแบบนี้ครับนะเป็นประเภทลู่เหมือนกันเพียงแต่ว่า ไม่ได้บังคับว่าจะต้องวิ่งในลู่วิ่งช่องไหนแต่ให้อยู่ในลู่วิ่งของ เขาเรียกช่อง ในรอบสนามที่เขาวางเอาไว้ที่เป็นสีแดง นะจะต้องไม่เกินเข้าไปในเส้นสีขาวไปเข้าไปข้างในหรือออกไปข้างนอกไม่ได้ จะต้องวิ่งในช่องสีแดงเท่านั้นจะวิ่งในช่องของใครก็ได้ เพราะมันเป็นการวิ่งระยะกลางครับไม่ได้เหมือนกับวิ่งระยะสั้น วิ่งระยะสั้นคือไม่เกิน400 เมตรเนี่ย จะต้องวิ่งในลู่วิ่งของใครของมันแต่ถ้าการวิ่งเมื่อไหร่วิ่งระยะกลางหรือวิ่งระยะไกลเนี่ย สามารถจะวิ่งในลู่วิ่งไหนก็ได้ครับ นะเข้าใจอย่างนี้นะอ่ะดูครับการวิ่งระยะกลางหมายถึงอะไรครับ เมื่อกี้วิ่งระยะสั้นไม่เกิน400 เมตรนะครับแต่พอมาระยะกลางครับเขาบอกว่าหมายถึงการวิ่งระยะทางแข่งขันเกิน400ครับ เกิน400แล้ว แต่ต้องไม่เกิน 1,500 เมตรนะครับ โอเคหรือยัง นะเพราะฉะนั้นการวิ่งระยะกลางนะครับจะต้องมากกว่า400แต่ต้องไม่เกิน 1,500 เมตร นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูบอกว่าการแข่งขันวิ่ง800 เมตรชาย ถ้าได้ครับ800 มันต้องมากกว่า400แต่ไม่เกิน 1,500 แสดงว่าการวิ่งแบบนี้เขาเรียกว่าการวิ่งระยะกลางครับผม โอเคไหมครับหรือการวิ่ง 1,500 เมตรหญิง นะผู้ประกาศเขาบอกรายการต่อไปเป็นการแข่งขันวิ่ง 1,500 เมตรหญิง ครูถามว่าการแข่งขันรายการนี้เนี่ย เป็นการวิ่งระยะทางใด กอไก่ระยะใกล้ขอไข่ระยะกลางขอควายระยะยาว800 500แสดงว่าระยะกลางครับเพราะมันมากกว่า400แต่ไม่เกิน 1,500 แสดงว่าการวิ่งลักษณะแบบนี้คือการวิ่งระยะกลางนั่นเองครับ ในรูปภาพแบบนี้เขาเรียกว่าการวิ่งระยะกลางนะครับผม ต่อมาครับดูรูปนี้หนักกว่าเมื่อกี้อีก แต่จะต่างกันตรงไหนรู้ไหมอันนี้เหมือนจะมีความเร็วมากกว่านะครับเนี่ยทุกคนจะก้มหน้าก้มตาเหมือนจะมีแต่ไม่ได้เหมือนกับรูปที่1ที่วิ่ง100 เมตรนะครับหรือ400 เมตรคือตอนนั้นเขาสปีดเต็มที่เลยแต่ตรงนี้คือจะผ่อนลงมานิดนึงซึ่งไม่ได้เร็วไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าอยู่ลักษณะก็คือประมาณ 60-70 นะครับ 60-70 นะครับเพราะถ้าวิ่งสปีดด้วยความเร็วหมดนี่คือตายเลยนะครับหายใจไม่ทันเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าจะวิ่ง ไม่เกิน 1,500 เมตรเนี่ยจะต้องใช้ความเร็วประมาณเท่าไหร่นะ แต่ดูรูปนี้เนี่ยก็คือจะช้ากว่ารูปเมื่อสักครู่นี้เพราะการวิ่งแบบนี้คือการวิ่ง ดูครับ นะ การวิ่งระยะไกลครับนะ การวิ่งระยะไกลหมายถึงการวิ่งระยะทางการแข่งขันเกินครับ 1,500 เมตร1เกินครับเกินนะครับเกินนะครับ นะย้อนกลับมารอบนะระยะสั้น ไม่เกิน400ระยะกลางมากกว่า400แต่ไม่เกิน 1,500 แต่ระยะไกลเนี่ยต้องมากกว่าเท่าไหร่ครับ 1,500 แต่ต้องไม่เกินอะไรครับ 10,000 หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้แต่ในนี้เนี่ยในนี้นี่ที่ครูกำหนดไว้เนี่ยก็คือ 10,000 เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าระยะทางไม่เกิน 10,000 แล้วกันนะครับผมนะ 10,000 นี่คือ10 กิโลเลยนะ การวิ่งแบบนี้เขาจะเรียกว่าการวิ่งมาราธอนนะครับผมซึ่งเป็นระยะทางไกลนะ การวิ่งนี้เขาเรียกว่าการวิ่งมาราธอนแล้วนะครับผม นะเพราะฉะนั้นการวิ่งระยะไกลหมายถึงการวิ่งระยะทางคือตั้งแต่ครับมากกว่า100 1,500 แต่ต้องไม่เกิน 10,000 โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูออกข้อสอบครูถามว่าการวิ่ง500 เมตร 5,000 เมตร เป็นการวิ่งระยะทางใดหนูก็ต้องตอบครูได้ 5,000 เมตร ไม่เกิน 10,000 แต่มากกว่าเท่าไหร่ครับ 1,500 แสดงว่าระยะทางไกลนั่นเองนะครับผม ไปต่อครับ การวิ่งลักษณะแบบนี้พอเด็กๆเห็นรูปภาพแล้วบางคนบอกครูอันนี้เขาทำอะไรกัน นะครับบางคนไม่เคยเห็นนะครับและก็จะไม่รู้เลยว่านี่คือการวิ่งอะไรนะครับจริงๆแล้วการวิ่งแบบนี้เขาเรียกว่าการวิ่งข้ามสิ่งขวางหรือการวิ่งข้ามรั้วนั่นเองนะไปดูความหมายกันครับ แล้วแบบนี้เป็นการวิ่งประเภทลู่ด้วยเหรอครูใช่ครับนี่ครับเป็นลู่วิ่งเห็นไหมครับเขาต่อให้เขาจะวางสิ่งกีดขวางหรือวางรั้วไว้แต่ก็ยังเป็นลู่วิ่งของตัวเองนะครับจะวิ่งลู่คนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะเพิ่มอุปกรณ์เข้ามาไว้นะครับนั่นคือรั้วกั้นเอาไว้เขาเรียกว่าขวางหน้าไว้แล้วทุกคนจะต้องวิ่งข้ามนะครับถ้าเมื่อไหร่วิ่งข้ามไปแล้วปรากฏว่าสิ่งกีดขวางล้มแสดงว่าการแข่งขันครั้งนั้น คนที่ทำล้มคือฟาวล์นั่นเองนะครับ วิ่งข้ามสิ่งกีดขวางหรือวิ่งข้ามรั้วได้แก่นะครับวิ่งข้ามรั้ว100 เมตรหญิงชายนะครับ100 เมตรหญิงนะครับขอโทษส่วนผู้ชายก็คือ110 เมตรชายนะครับ ข้อตรงนี้คุณครูให้พวกเราสังเกตดูให้ดีๆนะครับนะ จะมีก็คือปกติแล้วเนี่ย เราจะเห็นแต่100 เมตร200 เมตร400 เมตรนะครับ1,000 เมตร1,500แต่พอมาจุดนี้ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับวิ่งข้ามรั้ว110 เมตรชาย นะเพราะฉะนั้นจะไม่มีครับวิ่งข้ามรั้ว100 เมตรชายไม่มีครับ จะใช้คำว่า1วิ่งข้ามรั้ว110 เมตรชายครับ วิ่งข้ามรั้ว400 เมตรหญิงวิ่งข้ามรั้ว400 เมตรชายเพราะฉะนั้นจะมีแค่ตรงนี้ครับที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับผม นะ การวิ่งแบบนี้เขาเรียกว่าการวิ่งข้ามสิ่งขวางนะครับผมนะหรือวิ่งข้ามรั้วเวลาเด็กๆดูกีฬาหรือกรีฑาที่เขาแข่งขันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ถามว่าลูกจ๋าเวลาที่หนูไปโรงเรียนเนี่ยนะหนูไหนหนูตอบคุณพ่อคุณแม่สิการวิ่งแบบนี้เป็นการวิ่งอะไรหนูจะบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ว่าอ๋อคุณครูเข้มบอกว่าการวิ่งแบบนี้เขาเรียกว่าการวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางของคุณพ่อคุณแม่อธิบายก็ฟังได้นะครับผม ไปต่อครับ เมื่อกี้เขาเรียกว่ากรีฑาประเภทลู่คือวิ่งในลู่วิ่งของตัวเอง แต่ต่อมาครับกรีฑาประเภทลานครับ เอ๊ะมันคืออะไรครูผมไม่เห็นเข้าใจเลย ลานตรงนี้ครับลออานอลานคือลานกว้างๆนั่นเอง หรือใช้พื้นที่กว้างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นกรีฑาประเภทนี้ต้องการพื้นที่แล้ว ต้องการพื้นที่แล้วต้องการพื้นที่ในการแข่งขันนะครับไปดูความหมายกรีฑาประเภทลานคือกรีฑาประเภทที่ต้องประลองการบนลานกว้างๆหรือพื้นสนามที่กว้างจะตัดสินผลการแข่งขันด้วยความไกลและความสูงครับ จะตัดสินกันด้วยความไกลและความสูง บางคนบอกครูเอาอะไรมาวัดล่ะอะไรคือไกลอะไรคือสูงไม่เข้าใจนะ ดูข้อที่1ครับ ประเภทกระโดดเพื่อความไกล ประเภทกระโดดเพื่อความไกล บางคนบอกกระโดดไกลยังไงกูไม่เข้าใจนะดูข้อนี้ครับผมกระโดดไกลนะครับกระโดดไกลคือต้องวิ่งนะครับเขาจะมีพื้นที่ไว้ให้อ่ะไปดูรูปภาพหน่อยหนึ่งเดี๋ยวย้อนกลับมาดูนะ อย่างนี้อันนี้คือกระโดดไกลลูกครับนะพื้นข้างล่างนี้จะเป็นทรายครับนะจุดเริ่มต้นก็คืออยู่ตรงข้างหลังโน้นนะครับอยู่ข้างหลังแล้วก็กรรมการให้สัญญาณทุกคนจะวิ่งด้วยความเร็วพอมาถึงจุดที่เขาวางไว้ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอยู่ข้างหน้าทรายของทรายเนี่ยทุกคนจะต้องไม่เกินเส้นที่เขาวางเอาไว้นะครับเหยียบเส้นแล้วกระโดดให้ไปไกลที่สุดนะฮะ ตัวที่กระโดดมาเนี่ยจะลงไปไหนครับลงไปเป็นกองทรายที่เขาวางไว้พื้นทรายเนี่ยนะ ทำไมจะต้องมีทรายด้วยโครมเมื่อกี้แล้วบางคนมีคำถามบอกทำไมต้องมีทรายทำไมไม่ใช้พื้นแข็งเลยล่ะนะมีเหตุผลนะฮะ เวลาที่ทิ้งตัวลงมาเนี่ยนะครับจะมีรอยครับนะเขาจะเอารอยที่เรากระแทกพื้นเนี่ยนะ เป็นระยะทางในการกระโดดไกล นะ วัดส่วนที่ร่างกายกระแทกพื้นนะครับผม ถ้าคนไหนเอามือลงก็คือวัดตรงที่เอาเขาเรียกว่าเอาสะโพกลงก็ต้องวัดตรงสะโพก เพราะฉะนั้นทรายคือเป็นที่มาของคำว่าใช้ในเรื่องของการตัดสินผลการแข่งขันนั่นเองครับ ย้อนกลับไปดูใหม่ครับ เขย่งก้าวกระโดดครับกีฬาประเภทนี้มันจะคล้ายๆกับ กระโดดไกลเลยครับเพียงแต่เขาจะวิ่งย่องๆครับอึ๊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 บแล้วก็กระโดดไกลนะจะไม่เหมือนกระโดดไกลทีเดียวกระโดดไกลคือวิ่งด้วยความเร็วปุ๊บแล้วก็กระโดดไปเลยแต่นี่จะใช้ลักษณะเขย่งครับเขย่งเขย่งเขย่งก็อึ๊บอึ๊บอึ๊บแล้วก็กระโดดนะถ้ามีเวลานะครับผมเด็กๆก็ลองไป search ดู YouTube ดูนะครับนะ ต่อมาครับกระโดดเพื่อความสูงครับ หรือกระโดดสูงนั่นเองอ่ะ เราไปดูตัวอย่างครับ เห็นไหมครับนะกระโดดสูงครับเขาจะมีอุปกรณ์ด้วยนะครับนะนั่นก็คือจะเป็นไม้ชนิดนี้เป็นคล้ายๆไม้สปริงนะครับผม ไม้ชนิดนี้เอาไว้ทำไมครับ ค้ำตัวเองนะครับให้สปริงตัวขึ้นไปนะพอขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะกระโดดข้ามสิ่งที่เราวางไว้นั่นก็คือไม้อันนี้ครับนะไม้อันนี้ครับนะ ใคร หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับการแข่งขันกระโดดสูงแต่บางคนนะครับนะไม่รู้เลยนะครับนี่คือกรีฑา มันคือกรีฑาอะไรนะ ให้เด็กๆนะครับถ้ามีเวลานะครับไป search ดูไปดูครับว่ากรีฑากระโดดสูงเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะคุณครูที่ชอบดูมากเพราะมันโอ้โหบางทีมัน อยากจะเล่นมากนะครับเวลาใช้ไม้กระแทกไปที่พื้นแล้วก็ดันตัวขึ้นไปสูงๆแล้วก็ทิ้งตัวลงมาบอกปุ๊บ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่สนุกมากๆนะแต่เราไม่มีอุปกรณ์อย่างนั้นนะครับการเล่นจากการ เล่นกีฬาประเภทนี้เนี่ยมันจะต้องมีความชำนาญและอยู่ในการดูแลของ ผู้ฝึกสอนอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะอันตรายพอสมควรนะกีฬาประเภทนี้นะครับ ทีนี้มาดูต่อมาครับ ประเภททุ่มขว้างแล้วก็พุ่งนะครับผมอันนี้ก็คือ ประเภทที่3เนี่ยคือเลียนแบบ การดำเนินชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนทั้งสิ้นนะครับการทุ่มน้ำหนักการขว้างจากพุ่มแหลงขว้างค้อนอย่างเงี้ยนะครับล้วนแล้ว ได้วิวัฒนาการมาจากการล่าสัตว์ทั้งสิ้นนะครับผม โดยเฉพาะอะไรครับ พุ่มแหลมอย่างเงี้ยพุ่มแหลมเนี่ยนะครับอันนี้คือจะใช้เขาจะใช้คำว่ามันจะมีไม้อันนี้ยาวและข้างหลังข้างหน้าจะเป็นอะไรครับจะเป็นหอกเป็นดาบเลยลูกเนี่ยเอาไว้ล่าสัตว์สมัยก่อนนะครับพุ่มแหลมนะครับ <coughs> อ่ะ ไปดูกัน อันนี้คือ ทุ่มน้ำหนักครับนะทุ่มน้ำหนักนะดูทุ่มน้ำหนัก ไอ้ลูกที่หนูเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ลูกเทนนิสนะครับจะเป็นลูกนะครับเป็นก้อนเหล็กใหญ่ๆก้อนหนึ่งนะ มีน้ำหนัก ตั้งแต่3โล4โลไปยัง10โลเลยครับเพราะฉะนั้นจะหนักมากๆนะถามว่าวัดกันที่อะไรครับวัดกันที่ระยะทางในการโยนครับคนไหนโยนได้ไกลที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคนผู้ชนะเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะไปแข่งขันรุ่นไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับเขาจะต้องดูน้ำหนักเท่ากัน นะน้ำหนักเท่ากัน สมมติว่า5รุ่นต่อไปกระทุ่มน้ำหนักรุ่นไม่เกิน50กิโล ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องน้ำหนักไม่เกิน50กิโลครับ50กิโล นะคนที่เกิน50กิโลก็ลงแข่งขันไม่ได้ในรายการนั้นๆนะครับ นะเพื่อความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบของเขาเรียกว่าสรีระร่างกาย นะ พอเวลาสมมุติว่าเวลาแข่งขันเนี่ยเขาจะใช้เหล็กก้อนเดียวกันครับลูกคล้ายๆกับลูก เปตองเลยนะครับแต่ว่าจะมีน้ำหนักหนักกว่านั้นหลายเท่า นะเป็น10กิโลก็มีนะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องใช้ไอ้เหล็กก้อนนี้เนี่ยโยนไปข้างหน้าและก็โยนให้ไกลที่สุดนะคนที่ไกลที่สุดคือผู้ชนะแค่นั้นเองครับ ประเภทที่3ครับเขาเรียกกรีฑาประเภทถนนครับนะนัก กรีฑาต้องวิ่งบนถนนซึ่งทำเครื่องหมายไว้ชัดเจนแล้วนะครับ หมายความว่าอย่างนี้ครับเด็กๆครับนะ การวิ่งประเภทถนนเนี่ยมันจะต้องอาศัยถนนในการวิ่งนั่นเองเหตุผลเพราะว่ามันเป็นการวิ่งที่ต้องใช้พื้นที่ เยอะและก็ใช้ระยะทางที่ไกลนั่นก็คือตั้งแต่15กิโลเมตรขึ้นไป ถามว่าวิ่งในสนามได้ไหมสนามแค่เท่าไหร่ครับแค่400เมตร นะถ้าจะวิ่งรอบสนามนี่คือวิ่งทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นในระยะทาง15กิโลเมตรเนี่ยจะต้องทำไมครับ ต้องวิ่งบนถนนแล้ว ต้องวิ่งบนถนนแล้วครับนะแต่ไม่ได้หมายความว่าถนนจะลัดสมมติว่ามีทางลัดอย่างเงี้ยจะลัดแล้วก็เข้าเส้นชัยอย่างนี้ไม่ได้ครับเขาจะมีที่วางไว้ให้เลยครับว่าทุกคนจะต้องผ่านจุดนี้จุดนี้จุดนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอวิ่งออกไปนอกเขตจุดนี้ถือว่าแพ้การแข่งขันนะครับเขาจะมีกติกา เป็นการวิ่งมาราธอนนั่นเองก็คือวิ่งระยะทางไกลมาก15กิโลไปถึงเท่าไหร่ครับ42กิโลเนี่ย ซึ่งระยะทางมันไกลมากๆนะครับ อันนี้คือการวิ่งประเภทถนนนะครับก็คือวิ่งได้แก่นะครับวิ่ง15กิโลเมตร20กิโลเมตร25 30รวมไปถึง42นะครับผม อันนี้คือสรุปคร่าวๆของ การวิ่ง ประเภทถนนนะครับ หมดแล้วนะครับผมนะอีก3ประเภทค่อยไปเรียนในสัปดาห์หน้านะครับเราจะเหลือกรีฑาประเภทอะไรครับอีก3ประเภทที่เหลือก็คือกรีฑา ประเภทเดินนะครับกรีฑาประเภทวิ่งข้ามทุ่งแล้วก็กรีฑาประเภทรวมไอ้3อย่างนี้เราค่อยไปเรียนในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะครับนะเอาแค่นี้ก่อนนะครับสั้นๆนะครับเอาแค่กรีฑาประเภทลู่กรีฑาประเภทลานและกรีฑาประเภทถนนนะครับนะสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับกรีฑาประเภทลู่คือหมายความว่าวิ่งบนลู่วิ่งนั่นเองนะครับกรีฑาประเภทลานคือ กรีฑาที่ต้องการใช้พื้นที่ นะต้องใช้ลานกว้างๆนะสนามที่ใช้ในการแข่งขัน ส่วนกรีฑาประเภทถนนก็คือต้องอาศัยถนนนะครับหรือพื้นเขาเรียกว่า ใช้ถนนในการวิ่งนั่นเองนะครับนี่คือสรุปสั้นๆนะส่วนการวิ่ง ประเภทลู่มีอะไรบ้างนั้นเด็กๆก็ทราบไปแล้วมากรีฑาประเภทลานได้แก่อะไรบ้างนั้นถ้าเวลาคุณครูออกข้อสอบหนูก็สามารถที่จะตอบคุณครูได้นะครับผมนะมาดูก็เรียกว่าใบงานของเราเล็กน้อยนะครับ คำชี้แจงบอกให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะครับผมข้อที่1บอกให้นักเรียนยกตัวอย่างกรีฑาประเภทลู่นะครับ กรีฑาประเภทลู่ได้แก่อะไรบ้างเมื่อกี้ที่ครูพูดไปนะครับ การวิ่งระยะสั้นระยะยาวว่าไปนะกรีฑาประเภทลานก็ได้แก่อะไรบ้างที่ คุณครูยกตัวอย่างนี้นะรวมไปถึงกรีฑา ประเภทถนนนะครับอันนี้คืออธิบายให้พวกเราครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับผมนะ ไม่น่าจะยากแล้วทุกคนก็น่าจะตอบครูเข้มได้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมในรายวิชา พละศึกษาสำหรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่5ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนที่ใครเรียนรอบเช้าไปแล้วเนี่ย อาจจะตอบครูเข้มไปแล้วตอบครูไปแล้วเรียบร้อยส่วนคนที่ไม่ได้เข้ามาดูนะครับผมครูก็เลยให้คลิปวิดีโอนี้ไปดูกันนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะตอบคำถามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ครับดูแลสุขภาพรับทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ